สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานี เป็นสวนแห่งที่ 7 ใน 12 สวนของประเทศ จะสร้างขึ้นตามมติของคณะรัฐมนตรี ครั้งที่ 1/2523 เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2523 และมติคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 2/2523 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2523 เห็นชอบให้กระทรวงศึกษาธิการสร้างสวนสาธารณะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ 80 พรรษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลรูสมิแล อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ซึ่งมีเนื้อที่ 107 ไร่ 67 8 ส่วน 10 ตารางวา สร้างสวนสาธารณะ และขอพระราชทานชื่อสวนสาธารณะแห่งนี้ว่า สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานี และเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2537 สมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานี สวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ปัตตานี สวนแม่สวนลูก สร้างอยู่เคียงข้าง และเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ สวนแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในโอกาสที่ทรงพระเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา มีพื้นที่ 117 ไร่ 1 งาน 25 ตารางวา อยู่ติดชายทะเล มีพันไม้ร่มรื่น เป็นสวนศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนเชิงนิเวศวิทยา และในวันที่ 8 สิงหาคม 2546 เวลา 16:30 น.สมเด็จพระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานเปิดสวน สมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สวนแม่สวนลูก และทรงปลูกต้นมุจลินทะเล ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำสวน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ปัตตานี และสวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ปัตตานี สวนแม่สวนลูก เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่น อากาศที่บริสุทธิ์ มีความเป็นธรรมชาติที่สะอาดและสวยงาม ด้วยพันไม้นานาชนิด โดยมีประชาชนชาวปัตตานีและนักท่องเที่ยวนำครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจ ออกกำลังกาย เช่น เดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน เต้นแอโรบิก เป็นประจำทุกวัน ประมาณวันละ 5,000 คน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน เข้ามาใช้ประโยชน์จัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งปี
เย็นร่มเงาจากฟ้า มาสู่ดินฟ้าสร้าง
ต่อมาเทศบาลเมืองปัตตานีได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจำนวน 10 ล้านบาทในการดำเนินงานก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวผจญภัยปัตตานีแอดเวนเจอร์พาร์คภายในสวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นการก่อสร้างทางเดินชมธรรมชาติสกายวอล์กแหล่งท่องเที่ยวเชิงผจญภัยแห่งแรกและแห่งใหม่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งโครงการในระยะแรกที่มีการก่อสร้างด้วยพื้นที่ตะข่ายเหล็กโปร่งสูง 13 เมตรระยะทาง 400 เมตรมีบันไดขึ้นลง 2 จุดมีศาลาพักเรียงรายอยู่ 5 จุดได้รับความนิยมของประชาชนเป็นจำนวนมาก การดูแลบำรุงรักษาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และสวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สวนแม่สวนลูกโดยงบประมาณปี 2561 ได้ก่อสร้างรั้วสวนแม่สวนลูกและก่อสร้างปรับปรุงศาลาที่ประทับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์งบประมาณจากเทศบาลเมืองปัตตานีจำนวนรวม 12,250,000 บาทส่วนงบประมาณปี 2562 ได้ก่อสร้างพื้นสนามเด็กเล่นภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และก่อสร้างเรือนเพาะชำและก่อสร้างหลังคาคลุมเรือนเพาะชำตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์เครื่องจักรกลไว้เพาะชำกล้าไม้ชนิดต่างๆเพื่อปลูกตามสถานที่จัดพิธีและซ่อมพันไม้บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์งบประมาณจากเทศบาลเมืองปัตตานีจำนวนรวม 3,571,000 บาทและปัจจุบันเทศบาลเมืองปัตตานีอยู่ระหว่างการก่อสร้างพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนันทนาการปัตตานีแอดเวนเจอร์พาร์คสำหรับระยะที่ 2 ก่อสร้างศาลาที่พักหอกระโดดหนึ่งหลังก่อสร้างทางเดินเชื่อมลานกิจกรรมอเนกประสงค์ลานชมวิวพร้อมทางเชื่อม 2 จุดงานขุดล่องน้ำงานซ่อมแซมถนนแอสฟัลติกงานซ่อมศาลา2หลังงบประมาณ 25 ล้านบาทเงินอุดหนุนเฉพาะกิจงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2561 โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปีพ.ศ. 2564 เมื่อการดำเนินงานแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สมบูรณ์สวยงามและจะดึงดูดความสนใจของชาวปัตตานีและนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดียิ่ง
จึงอยู่กลางใจปวงประชา จึงอยู่กลางใจปวงประชา จึงอยู่กลางใจปวงประชา